ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชลซีชนะเบอร์ลี่ สองประตูต่อศูนย์ เลสเตอร์ซิตี้แพ้ลีดส์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อสาม เวสต์แฮมยูไนเต็ดแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งประตูต่อสาม และไบรตันเปิดบ้านชนะสเปอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์